อุปกรณ์ ตัวช่วย เงินอะไรค่ะ
แม่นหมดนี้แล้วเนี่ย
ได้ เดี๋ยวหนูจัดให้เอง
หมดแล้วกลุ่มสีแดง
ขา กลุ่มสีแดง เห็นตัวเลขข้างบนวิ่งไหม
เห็น
โอเค ให้หนูเห็นหนูเด้อ
งั้นได้เห็น
โอเค
นี่
โอ้ยแตนก็อยู่ดอก
อันไหนอีกอ่อนๆ
โอ้ยไม่ยากดอกเดี๋ยวไปให้ตาบ้าน
ได้ไม่เป็นไรค่ะ เจอหนูอะไรก็ได้
เอาบนบนนู้นบนบน
ไหน อันนี้อ่อนไหม
อ่อนอันนั้นบนว่าเป็นยกๆน่ะเต็ม
อ่อนทางบน เนี่ยเอา
ฮะ
น่ะ
อะไร
อะไรหลายมันน่ะบนนู้นก็อร่อย
โอ้ยแค่นี้พอค่ะ หนูไม่ได้กินเยอะดอก อ่อนใช่ไหมนี่
อ่อนน่ะอีกทั้งติ๊กทั้งไง
พอแล้ว โอเค ขอบคุณค่ะ กดปุ่มสีแดงให้หนูเด้ง
ปุ่มสีแดงต่ำนี่
อะไรค่ะ อะไรค่ะ
เนี่ยไอ้นี่ไม่เอาเนี่ย
อะไรมะเขือลูกใหญ่อะกินไม่เป็นลูกใหญ่
เขียกินไม่เป็น
ก็คือกันนั่นแล้ว
ว่างั้นนี่
มันหวานกินดิหวานอร่อย
พอแล้วนี่
ฮะ
พอแล้วนี่
ขอ ขอรูปไปออกกล้องเด้อ
เนี่ย อ่ะ
ฮะ
เนี่ยหวาน
ป้าจื้อบอกว่าหวานใช่ไหมโอเค
ไม่ใหญ่หวาน ไปฝากเขา
ค่ะ
ฝากยายเลี้ยง หาเบิด
เอาไปต้มอ่ะ
นั่นเลย
ต้มเปื่อยๆเนี่ย
นั่นเลย ต้มเปียๆหวาน
อร่อย
อันนี้เรียกอะไร
เขาไอ้นั่นเขาเรียกกระเจี๊ยบแต่ว่าบ้านเองเขาเรียกถั่วลื่น
ถั่วลื่นเหรอ
นั่นเลย
บ้านหนูเรียกมะเขือลื่น
นั่นเลย
เนี่ยมะเขือลื่น
นั่นเลย
บ้านหนูนะ
แต่ว่าที่เขามาขายนะเขา